ลัคลัคนาแม่
อ่าใช่ราศีตุลมีดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนเป็นราศีที่เสาเป็นเกษตรเขาเรียกว่าครอบครัวจะมั่นคงขึ้น
นี่ อาจารย์อันเนี้ยอวยแล้วของพ่อก็ดีของแม่ก็ดีอันเนี้ยอวยแล้วอาจารย์
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่มันบังเอิญไง
โอ
ไม่ได้อวยไงเนื่อง
้ อ่ะงั้นเอาน้ำเงี้ยวมาให้อาจารย์อีกจานหนึ่ง
ไม่ใช่เนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยมันมาเป็นเกษตร
อืม
เกษตรหมายถึงความมั่นคง
อืม
แต่แต่ความมั่นคงในนั้นก็ต้องเหนื่อยนะหรือความรับความผิดชอบภาระจะมากขึ้น
อืม อืม
แต่มันมีอนาคตที่ดีขึ้น
อืม
แล้วเนื่องจากดาวศูนย์เนี่ยเขาเรียกเป็นดาวมนุษย์ยูมันเล็งรัก
อืม อืม
แต่มันก็ต้องดูว่าคนเป็นยังไงมายังไงคุณทำอะไรมาก่อนมาหลังแต่ราศีตุลเนี่ยมันดีกับคนที่ระหว่างช่วงในชีวิตมาตั้งแต่สิบปีมาเนี่ยคุณทำบุญสุนทานมาเรื่อยๆก็หมายถึงว่ากระปุกมาหนึ่งกระปุกคุณเริ่มหยอดกระปุกเต็มแล้วเงินมันเริ่มล้นแล้วแคะออกมากินได้
อืม อะไรที่ทำไว้มา
ใช่
เริ่มสามารถหยิบใช้ได้แล้ว
ใช่มันจะได้ผลตอบรับในตอนนั้นๆหรือคุณสะสมความดีคุณมา
เออ
หรือแล้วมาสิบปี
เหมือนอย่าง เหมือนอย่างแอนที่แบบว่าแบบคือเป็นคนที่ช่วยเหลือคนมาเยอะ
อ่
ใช่
อะไรอย่าง
า
ใช่
เงี้ย
ตอนนี้จะมีคนมาหรือสามารถไปขอความช่วยเหลือแล้วจะได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ มันมัน มันมีอยู่อย่างหนึ่งตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วนะ อ่าราหูมันย้ายมาในเรือนมรณะดาวเสียไปอยู่ภพเสียดีราหูมันอยู่ในเรือนมรณะเขาเรียกว่าถ้าเอาพูดหลุดหลุดเลยไม่รู้เลยเขาเรียกจะได้สมบัติเก่า
อืม เอ้ยจริงเหรอ
หรือจะได้มรดกสมควรแก่เวลา
สมควรแก่เวลา
สมมติว่าคุณเคยดูแลพัดวีพ่อแม่บิดามารดาให้ดี
อ่า
อ่ะพ่อแม่บิดามารดาเขาเรียกตอบแทนให้คุณในความดีของคุณที่ทำมาสิบปีแล้ว
ถ้าเป็นฝากธนาคารตอนนี้กินดอกเต็มอ่า
อ่ะกินดอกกินดอกกินดอก
ออมเอิมเนี่ยมันเสร็จพอดี
เอ้ยแล้วงอกเงยด้วยนะ
งอกเงยด้วย
งอกเงยด้วยเนื่องจากเสามันเป็นเกษตร
แสดงว่าราศีนี้ถ้าผมดูดีๆซื้อลอตเตอรี่อาจจะถูก
เอ้ยไม่ไม่เกี่ยวเด้
<laughs> ไม่เกี่ยวอะฮะอาจารย์
ไม่เกี่ยวเด้
โอ้โหเพิ่งโดน
โถ่เอ้
มัน
เพิ่ง
ย
ไม่ใช่เรือนลาภะนะเว้ย
โดนกินไป
ราหูมันอยู่เรือนมรณะไม่ใช่เรือนลาภะ
หมายความว่าสิ่งที่ทำความดีไว้หรือ
อ่า
ใช่
ว่างานที่เคยทำเอาไว้
ซึ่งมันดียิ่งกว่าลอตเตอรี่อีกนะเนี่ย
หรือเขาเรียกว่าจะผ่าตัดเปลี่ยนแปลงระบบการงานใหม่ๆหรือจะขยายงานปลายเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนมีนาคมโคตรดีเลย
ก็ใช่ไง
เอางี้อ่างั้นเราก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขยจันทร์
ดวงเนี้ย
อ่ะ
แล้วก็เอามาขาย
หรือ
ทายอินเลยเหรอ
เลยแล้วกัน
หรือเดินทางไปต่างประเทศ
โอ้ย
ตอนนี้ใครจะไปอาจารย์
อืม
ไม่เออไม่ได้บอกตอนนี้ไง
อาจารย์พูดสามารถไหมครับว่าราศีนี้สิ่งที่สะสมมา ตอนนี้ออกดอกออกผล
ออกดอกออกผลไง
และเป็นจังหวะดีที่จะต่อยอด
ใช่ ใช่ใช่เออเงินเข้ามาเต็มเลยไงเพราะดาวเกตมันเป็นเงินดุมพาด้วยไง
ใช่ไหม อืม อืมใช่ไหม
เงินเกตหรือหรือการลงทุน
อ่า
ดีมากเลยแต่
ข้อเสียมีไหมครับอาจารย์
แต่ถ้าคนเป็นคนลงทุนนะ
อ่า
เขาเนี่ยไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ดี
คือถ้าถ้า
หรือที่ซื้อที่ดินมีปัญหามาปรับปรุงจะได้ราคาถูก
คือถ้ามีเงินเย็นอยู่เป็นนักลงทุนเบาๆซื้อหุ้นซื้อตราสารหนี้หรืออะไรก็แล้วแต่จังหวะนี้
เฮ้ยเหมาะกับการซื้อที่ดินมากค่ะ
เล่นเล่นที่ดินน่าจะดีเล่นที่น่าจะดี
หรือ หรือหรือเล่นหุ้นเน่าๆอ่ะ
เล่นหุ้นที่ไม่
แล้วมันจะได้เงิน
เล่นหุ้นที่แบบไม่มีใครเอาละ
ตอนนี้กลับมาเล่น กลับ
เออ
ไปช้อนมา
มาซื้อหุ้นนะ
เออ
แล้วเดี๋ยวอยู่ดีก็เด้ง
เออ
อ่าสองอ่าอ่าชี้โพรงนะชี้โพรงนะ
นั่นแหละ นั่นดี
อันนี้รู้นะ
นี่ด้วยใช่ไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ก็แปลว่า
พอพอ
พอแล้ว
แปลว่าเราอ่ะต้องไปซื้อสกุลของญี่ปุ่นมา
พอพอ เพราะว่าเป็นเงิน
พอแล้วพอแล้ว
เป็นเงินเยน
เย็นเงินเย็นไงเงินมันไม่ร้อนไง